โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
ไป
โอ้
เร็วเร็วเฮียมาแล้วเนี่ย
เอาใหม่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 เออนั่นแหละนั่นแหละ ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อกลัวการเสียหน้ามาก แต่พ่อไม่เคยคิดรักษาหน้าผมเลย ทำให้ขายหน้าตลอด
บอกเรียนหนังสือเสร็จจะติวหนังสือไงฮะ นี่อะไรอ่ะ ติวหนังสือแบบนี้เหรอเล่นเกมเนี่ยนะ นี่แกรู้ไหม ว่าคะแนนแกมันแย่แค่ไหนเวลาคนอื่นเขาถามฉันน่ะไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว เออปีกกล้าขาแข็งใช่ไหมไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียน
กินเยอะๆนะลูก
พี่ไต หัวไปโดนอะไรมา
เปล่าไม่มีอะไร
ทะเลาะกับเพื่อนเหรอลูก
ไม่ใช่ครับแม่
ต่อไปเลิกเรียนแล้วรีบกลับบ้านนะ อย่ามัวทะเลถลาย คุณพ่อก็ถามหาแต่ลูก เขาว่าเลิกเรียนแล้วทำไมไม่รีบกลับ ใจ คุณพ่อทำงานเหนื่อยมากนะลูก
เหนื่อยอะไรอ่ะแม่ เลิกงาน5 โมงไม่ใช่เหรอตอนนี้กี่โมงแล้ววะ3 ทุ่มอะนะ ป่านนี้คงไปดื่มกับสาวที่ไหนก็ไม่รู้มั้ง
ไร อ้าวคุณ
ผมอิ่มแล้วขอตัวก่อนนะ
ไปล้างมือแล้วมาทานข้าวเถอะค่ะ
จ้ะ
เฮ้ยไต มึงจะแอบไปเล่นเกมแบบนี้ไม่กลัวพ่อมึงว่าวะ
<laughs> เวลานี้เขาคงไปทำงานอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ย ทำอะไรทำมาเบาดิวะ ถ้าทำไม่ได้เรื่องก็กลับบ้านไปเลยไป
ขอโทษครับ
คนบ้าเลยใส่รองเท้าหนังมาทำก่อสร้าง ทำไม่ได้เรื่องฉันหักเงินแกแน่
เฮ้ย มึงไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
เออ
จริงๆแล้ว พ่อผมตกงาน พ่อ พ่อไม่ได้ไปทำงานเหรอ
คือ นี่ เรื่องนี้อย่าไปบอกแม่แกนะ
พ่อไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แต่พ่อกลับแบกภาระนี้ไว้คนเดียว เพื่อครอบครัวของเรา
ยังเจ็บอยู่ไหม อันนี้จริงอ่ะ แกโตแล้วอ่ะ พ่อไม่น่าใช้ความรุนแรงกับแกเลย ปีหน้าพ่อก็จะ50แล้ว ไม่รู้จะทำงานได้นานแค่ไหน แกโตแล้วอ่ะ แกต้องพึ่งตัวเองได้แล้วนะ
ผมเคยคิด ว่าทำไมชีวิตนี้ผมไม่เคยเจอกับพายุฝน แต่ผมเข้าใจแล้วแหละ ที่ผมไม่เจอกับพายุฝน เพราะพ่อไปเกาะป้องกันให้ผมมาโดยตลอด
นี่ของโปรดลูกไม่ใช่เหรอ อ้าวคุณ
แล้ว ลูกอ่ะ เลิกเรียนตั้งนานแล้วยังไม่กลับอีกเหรอ
เออ <laughs> ก็คงจะเลิกเรียนนานแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงบ้าน ก็ คงไปแวะเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆเขาอย่างเคยนั่นแหละค่ะ
กลับมาแล้วครับ อ้าว กลับมาแล้วเหรอครับพ่อ
เลิกเรียนแล้วทำไมไม่รีบกลับบ้าน ไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาอีกเนี่ย
ผมไปเตะบอลกับเพื่อนมาครับ
ไปล้างมือแล้วมากินข้าว วันนี้คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าวันอะไร ก็วันเกิดคุณไง รีบกลับมานะคะ
อ๋อครับแล้ว ลูกชายกลับบ้านยังไง
ยังเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาจะไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน แล้วก็บอกว่าจะกลับดึกหน่อย
โอ้ย
เอ้าลุงเป็นอะไรอ่ะ ทำไมหน้าตาเศร้าๆอ่ะ
ก็ลูกลุงอะดิ มันกลับบ้านดึกทุกวันเลย เลิกเรียนแทนที่จะกลับบ้านไม่กลับมัวแต่ไปเล่นเกมมัวแต่ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่นั่นแหละ แล้วคิดดูอ่ะทุกวันนี้ลุงทำงานหนักเพื่ออะไรก็เพื่อครอบครัว นี่จะทำไปเพื่ออะไรวะ
เอาหน่าลุงยังไงเราก็ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวอยู่ดีอ่ะ
ทำไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ทำแล้วเว้ย
อ้าวคุณ กลับมาซะดึกเลย กับข้าวเย็นหมดแล้วค่ะ อ้าว นั่นรองเท้าของคุณพังหมดละ มันทั้งเก่าแล้วก็พังด้วย ไม่เป็นไรนะคะ พรุ่งนี้ฉันจะซื้อให้คุณใหม่
ไม่เป็นไร มันยังพอใส่ได้อยู่อย่าซื้อเลยสิ้นเปลือง
พ่อคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ขอบใจจ้ะลูก
ลูกสาวก็น่ารัก เฮ้ย แต่เจ้าลูกชาย
เฮ้ย อย่าไปพูดถึงมันเลย
กลับมาแล้วครับ
แกจำทางกลับบ้านได้อยู่เหรอ เลิกเรียนตั้งนานแล้วอะแทนที่จะรีบกลับบ้าน มัวแต่ทะเลถลาย นี่คงหนีเที่ยวอีกแล้วสิ
พี่ไต นี่พี่รู้ไหมเนี่ยวันนี้วันอะไรอ่ะ
ใช่ แกลืมไปแล้วเหรอว่าวันนี้วันอะไร
สุขสันต์วันเกิดครับพ่อ
เฮ้ย รีบยกดิ อย่ามาขี้เกียจแถวนี้นะเว้ย ไป
แกเอาเงินที่ไหนไปซื้อ นี่ อย่าบอกนะว่าที่เสื้อแกเปื้อนทุกวันนี้
ยังดีนะ ที่จำวันเกิดคุณพ่อได้
จำได้อยู่แล้วแม่ ก็เมื่อก่อนน่ะผมแอบเอาบัตรประชาชนพ่อไปเติมเกม ผมรู้ข้อมูลทุกอย่างของพ่อหมดแหละ
อืม แล้ว พี่เอาตังค์จากไหนมาซื้ออ่ะ
เออ ใช่
เรื่องนั้นน่ะ มันเป็นความลับของลูกผู้ชาย
ทำดีก็เป็นนะเราอะ
พ่อผมแก่มากแล้ว ส่วนผมก็โตขึ้นมากแล้ว ผมควรที่จะได้รับผิดชอบต่อครอบครัวของเราบ้าง